นี่คุณ ไม่มีรถผ่านแล้ว
เออ กลับไปได้แล้ว รอพ่อมึงตัดริบบิ้นเหรอ
ปามาอยู่สุพรรณคุณ คงจะมาตัดริบบิ้นให้คุณไม่ทันหรอก แต่ถ้าคุณยังนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย คนอื่นเขาจะคิดว่าคุณเป็นขอทานนะ นี่คุณไม่ชอบผมบ้างเหรอ ก็ไม่น่าล่ะ ดุอย่างกับหมา
แม่งกูละเกลียดมึงจริงๆเลย
ก็ไม่ได้บอกให้ชอบซะหน่อย
เออ
ถึงตอนนี้ยังไม่ชอบ แต่ในอนาคต ก็อาจจะชอบก็ได้นะ
เอ้า ทำไมยังไม่กลับอีกอ่ะ
ก็แค่อยากนั่งเฉยๆอะ ทำไมอะ นี่คุณ หิวไหม
ไม่
ไป ไปกินข้าวกัน